อังเปา อังเปาคะ อังเปาคะ อังเปาจะไปเที่ยวไหนคะเนี่ย อังเปาจะไปเที่ยวเหรอคะ ถึงยังลูก ถึงยังคะ ถึงยังคะ นอนไป นอนไปก่อนไป ทริปนี้เป็นทริปแรกนะคะ ที่เราจะออกเดินทางไปกางเต็นท์กันที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่ริมธาราแคมป์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้ว แต่เรายังเดินทางไปไม่ถึงเลย เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้กางเต็นท์ตอนกี่โมง และตอนนี้อั่งเปาก็หิวมากแล้วด้วย นั่งรถมานานประมาณสามชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เย็นมากแล้วหิวแล้วด้วย และตอนนี้ก็เหลืออีก สิบห้า กิโลนะคะ เราจะถึงที่ริมธาราแคมปิ้งสวนผึ้ง ที่กางเต็นท์ของเราในคืนนี้นะคะ ตอนนี้ดูอากาศดีมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกด้วย ค่ะ ถนนก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งสัญญาณโทรศัพท์ก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เราก็หลงทางนะคะ เรามาตาม จี พี เอส นะคะ ซึ่งโชคดีมากเลยที่เราเจอคุณลุงคนนึงเขาบอกว่าทางไปไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องย้อนกลับไปอีกทางหนึ่งนะคะ
ไม่ไม่เหมือนมีป้ายเขียนว่าเขามันทำถนนหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า
นี่ใช่ไหม อันนี้ปะคะ เดี๋ยวอันนี้ปะ อ่า อ่า โอเค นี่ไง ป้ายริมธารา โอเค
ชนบทรัฐบาล หกพันเจ็ด อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทรัฐบาล หกพันเจ็ด
โอ้ว้าว ทางสวยมากๆ
มี จีพี เอส ไปไม่ได้ จี พี เอส ให้อ้อมไปทางเดิม
ไม่เป็นไรเราก็ไปตามป้ายดีกว่าไหม เมื่อกี้เขาบอกว่ามาทางนี้เรายังไงต่อ
มาทางนี้เราจะเห็นสำนักสงฆ์
สองทางสอง คือตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วด้วยไฟก็ไม่มี
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
มีรถมาเยอะเหมือนกันนะ
รถชาวบ้านนะดิ ใครจะมากางดึกๆดื่นๆ เรา
เราไม่เหมือนใครและหลงทุกงาน อีกประมาณ สามจุดหก โลค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน แต่น่าจะถูกทางนะ
โอ้ทำไมถูกกับมาพักพักที่อื่นเหรอ
ถ้าไม่ถูกก็นอนในรถเอาแล้วกันนะ อังเปาบอกว่าจะพาหนูไปไหนกัน หนูอยากกลับบ้าน
เจ็บเจ็บคอมันไม่ดีนะมันร้อง
หนูอยากกลับบ้านเหรอลูก
เดี๋ยวมันจะลอยมันเดี๋ยวเหมือนเด็กปัญหาเลย
อ๋อ มาถึงแล้วค่ะทุกคน เป็นเวลา หกโมงสี่สิบห้านะคะ ตอนนี้ที่เรามาถึง โอ้โห รถเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
เฮ้ยมีคนเพิ่งมาด้วยคนคลอง
เดี๋ยวขอรีบไปกางเต็นท์ก่อนเลยนะคะ มืดแล้ว
เพราะว่าตอนแรก
ตรงนู้นยัง อ้าว อั่งเปาไปไหนเนี่ย ฮะ เฮ้ย อะไรของอั่งเปาเนี่ย ฮะ อะไรของหนู ขึ้นไปได้ยังไง ขึ้นไปนอนทำไม ยัง ลงมาเลย ลงมานอนที่ตัวเอง เดี๋ยวนี้ อั่งเปา ดูดูเขา ดูเขา มันไม่ใช่ที่นอนหนู ลุกออกมา นี่มันเสื้อผ้าแม่ เร็วๆ ลุกออกมาค่ะ อั่งเปาไม่ดื้อ ไปนอนบ้านหนู ไปนอนบ้านตัวเอง เคลียร์กับอั่งเปาตัวแสบเรียบร้อย เดี๋ยวเราพาไปเดินดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำที่นี่ถือว่าสะอาดใช้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่สำหรับล้างจานล้างภาชนะต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแปรงฟัน ห้องน้ำมีค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ที่นี่จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเช้าข้างนอกเต็นท์กัน ว้าว เมื่อคืนนอนฟังเสียงน้ำทั้งคืนเลยค่ะ อากาศเย็นมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่กางเต็นท์โซนป่านะคะ ใครชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็มากางตรงโซนป่านี้ได้เลย ห้องน้ำก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ อยู่ด้านหลังค่ะ
ไป ไปไป ไม่เอาไม่เข้าไม่เข้า ทำไมล่ะทำยังไง สวัสดี เข้าแล้ว เอาเอาสวัสดีค่ะแล้ว มีของให้หนูกินไหมเนี่ยหวัดดีแล้วเนี่ย อังเปาอังเปาทำ สวัสดี สวัสดีเร็วๆ บ๊ายบาย
อังเปาจะกลับบ้านแล้วเหรอคะ เริ่มเฝ้ากระเป๋าแล้ว อยากกลับบ้านแล้วใช่ไหม อยากกลับบ้านแล้วเหรอคะ เฝ้ากระเป๋าเลยอ่ะ เดี๋ยวรอแม่เก็บเต็นท์ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา